โอเค
อย่างแพงเลย
แวนตี เป็นยี่สิบสองบวกแปดสามสิบคอร์ดบาร์สี่ กัดขอสามใบ
ไม่ไม่กลางครับ
<laughs> limit break
คีคีนะ
อืมเอาเลยน้อง
ไม่มีทิกเกอร์ ไม่มีทิกเกอร์เลย
อันนี้ก็เรียกโม้ยสัส
รับหนึ่งแดมครับ ฟอนต์ฐานะบวกหมื่น
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้ย สวัสดีครับเราก็ช่อง ที อาร์ Vanguard เช่นเคยครับผม วันนี้ในช่วงของ
นี่นี่
ที อาร์ Fight ครับผมเป็นการเจอกัน
นี่
ไม่เห็น
ระหว่าง โนวาแคปเปอร์สายสัตว์เทวะกับสายฮีโร่นะ เป็นไงก็ติดตามได้เลย
ก็เป็นระหว่างแอดมินน็อตนะครับ
อ่ะ
กับแอดมินบีมครับผม
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดครับผม
คู่สีต่างวัย
อืมโอ้เปลี่ยน
โอ้โห
เป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่งเหมือนกัน
ขอน้ำก่อน
ไม่เปิดไฟอ่ะ ไฟมันเปิดไหนวะ
ที่ชอบชอบที่มันเปิด
โอเค โอเคที่มึงสบายใจเลย
ข้าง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 
อืม
วันทูทรีเริ่มเลย
เริ่มก่อนเขาเทิร์นจั่ว
โอ้โคตรแย่อะจริง
ไลท์คนนี้จั่วครับผ่านเลย
เอาเทิร์นจั่วการ์ด ลายคนนี้จั่วการ์ดหนึ่งใบ อืมแปดพันสี่
หนึ่งห้า
เช็ค
มิด เทิร์นจั่ว
skill อะไรบอกด้วยนะครับ
ไลท์คนนี้ แล้วก็พอเป็น คนนี้ โอเค ในเทิร์นคุณถ้ามียูนิตเผ่าฮีโร่ตัวนี้บวกห้าพัน เป็นตีสิบสี่
เคียง
เก้าพันแวน
ว่าเลย ฟอนต์ธนาบวกหมื่น
สิบ
เรียบร้อย
สิบแปด
สี่เจอเข้า
เจอเข้าครับเช็ค
ปาคิ
บอส
ดออแวน
เอ้ย
จั่ว
โกงกู รับหนึ่งแดม
อ่านเลย
สแตนแอนดอ ไปคนนี้ อืมฮึ
สิบเก้าว่ะ
ตีเลยสิบเก้าตีปะ
เข้าเลย
ตีข้าง
มาตีข้าง
อืม
ตัดไม่ให้แดมกูด้วย
เช็ค ไม่มีอะไร
เทิร์นจั่ว
แสดงว่าเขาศึกษาเป็นอย่างดี
ไลท์ เซลทูจั่ว อืม เก้าพัน อืม โอ้นี่ อืม บวกสามพันตามเรียหนึ่งตัว เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดสิบเก้าแวน
สิบเก้าแวนตอนนี้หมื่นห้าครับ
หนึ่งห้านะ
อืม
สิบสอง
มาเลย
ฮิวแวนไม่มีทิกเกอร์ผ่านเลย
รับหนึ่งแดม เช็ค สแตนแอนด์รอ
เอาละฮะ โดนไปหนักเหมือนกันนะครับ
วันนี้
สัตว์เทวะ
เซลทูจวนหนึ่งเขาหนึ่งจวนหนึ่ง
ค่อยๆเล่นค่อยๆคิดนะครับ
อือหืออือหืออือหือ
เดี๋ยวเราทัวร์เข้านะครับ
คนนี้ตีนะ
เข้าเลย
อืม
อือหืออือหือ ลงคนนี้มา แล้วก็เป็น อืมตีเลยสิบสองเขาหนึ่ง ตรงกลางนี้
สแตนปล่อย
เช็ค เช็ค ไม่มีอะไร
ไม่มีทิกเกอร์
โอเค คนนี้ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ก็สองหมื่น
มือใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใบ
อื้อหือ
อย่างหนาไอ้สัตว์
อืม
จั่วอย่างเดียวเลย
เข้าเลย
แล้วก็อันนี้บวกสามพันตาม damage zone ก็จะเป็นมีสามแดงเป็นเก้าพันเก้าพันบวกเก้าพันเป็นสิบแปดสิบแปดบวกห้ายี่สิบสาม
ยี่สิบสามเข้ามา
หมื่นห้า
ฟอนต์เขานะผมมือ
เอ้ยเขา protect ได้แล้ววะ
จบยัง
จบแล้วครับผ่านเลย
รัดขอสามใบ
หนึ่งตัว
ทุกทุกทุกไอ้นี่เหรอ
ทุกตัว
อย่างเหี้ยเลย
ไลท์
จริง
มาอีกแล้ว
วัน จั่ว อืมนั่นน่ะ
แล้วบอกอย่าให้แดงมันเล่นไง
อืม
ตีไปแล้วอย่างเดียวไม่ตีข้าง
ต้องจบต้องจบให้ใน turn เดียวอ่ะ
โอ้โหของ
อ๋อ
โอ้ยยี่สิบเจ็ด
หนัก
อืม
แต่ได้ข่าวว่าต้องตีแวนนี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ตีแวนหมดเลย
อ๋อเออว่าเมื่อกี้ว่าตีข้างไม่ได้นี่หว่าก็ถูกแล้ว
อืม
เทคเทคบังคับห้ามตีแวนเดียว
โอ้ Thunder Blade ถูกใจสิ่งนี้
อะ
Thunder Blade
ทำไม
มันก็ตีมันก็ตีไอ้นี่ไม่ได้ไง
Call call
ตีไม่ได้
เฮ้ยเอาวะเอาวะ
เออ ตีได้แค่แวนไงเทคมันบังคับกดแค่แวน ดูใน คิว แอนด์เอ
อืม
มาแล้ว
มืออะไรนะเจ็ดเก้าสิบสิบเอ็ดใบ
สองสี่ หกแปดเก้าเก้าใบ
เออจริงไม่ไหวเว้ย
เก้าใบอ๋อ
ทุกฝ่ายทุกฝ่ายตีแค่แวนเดียว
หนึ่งสองปล่อยได้สองเวฟ
ปล่อยได้สอง
อืม
อ่ะ อ๋อ
โอ้ยเอาว่ะ
มาเต็มบอร์ด กดเทคเปล่า
อืมอืมอืม
โหแม่งจ่ายทั้งสี่บาทอย่างแพงเลย
โอเค แวนตี เป็นยี่สิบสองบวกแปดสามสิบคาร์ดบาสสี่ การ์ดขอสามใบ
ไม่ไม่กลางครับ
limit break
คีคีนะ
อืมมาเลยน้อง
ไม่มี trigger ไม่มี trigger
อันนี้คือเรียกโม้ไอ้สัส
รับหนึ่งแดมครับฟอนต์ฐานะบวกหมื่น
โอ้โห
โอ้ย
โอ้
เรียบร้อย
อะไรนะ
อันนี้คือเรียกโม้
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
อันนี้ขอหมื่น
อืมอันนี้บวกตามเรียหนึ่ง
มันต้องการขอสามใบ
ขอสามใบใช่
สองสามสี่ห้าหก
ต้องสามใบทุก
ทุกทุกเว็บ
ไม่เกินไม่เกินสามใบหรือว่าสามใบเฉพาะสาม
ขอสามใบ
ขอสามใบ
อืม
ขอแค่สามใบอ่ะ
นี่บวกสามพันตามเรียกาด
ถ้าจะให้พี่ขอแค่สามใบ
สี่ห้าหก
ถ้าน็อตมันได้อีกทิกหนึ่งก็ตีไม่เข้าแล้วเดี๋ยว
หกสามสิบสองสิบสองบวกแปดยี่สิบยี่สิบแปด
ใช่
ยี่สิบแปดตีโซบาสเอ้ยเออโซบาสเมื่อบูทโซบาสสองเขาจะชาร์จหนึ่ง บวกสามพัน
อือฮึ
แปดสามเอ็ด เขาจะชาร์จหนึ่ง
เทคเกตหนึ่งใช่ไหม
อืม
ไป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 
สามสิบเอ็ด
สามใบหรือมากกว่า
เช็คไม่มีอะไร
เรียบร้อย
ต้องสามใบหรือมากกว่าฮะ
โอเค อันนี้ยี่สิบเจ็ด
อืม
อันนี้หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสามสิบสองยี่สิบยี่สิบห้า
โคตรเหี้ย
อืมอะไรมาก่อน
เสร็จไม่ได้เหรอ
เสร็จได้
เสร็จได้
เจ็บได้แป๊บหนึ่ง
โอ้โหพอดีเลย
ยี่ห้ายี่สิบเจ็ด พอดีคืออะไรวะ
มันกาดมันกาดได้แค่รอบเดียวยี่สิบเจ็ดอะไอ้ยี่สิบห้า
สิบหก counter blast หนึ่งบวกห้าพัน
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ถ้า
บวกเลยไหม
boost ให้ฮีโร่ soul blast หนึ่งบวกบวกห้าพัน
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก van
ขอห้าพันเก็บได้นะ
อืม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 
ถ้ากาดบนมือขอสามใบใช่ไหมแต่เสร็จเลยก็ปกติ
เซฟเซฟเซฟใบเดียว
ไม่เราต้องขอขอสามใบไหมอ่ะถ้าถ้าจะการพอสามใบหมดเลย
ขอขอขอบนมือ
ขอบนมือไม่นับ
เอาเหรอ
อ่ะ
เสพ
อ่างั้นไปเลยใบหนึ่ง
อืม
ใช่ปะ
เอ้ย
อ่านใหม่
โอ้กาดขอบนมือเห็นอยู่อ่ะ
อ่ะอ๋อถ้าบนมือลง
ขอกระเด็นจากบนมือ
อืม
อ๋อการเดียนจากบนมือ
ยี่ห้าแวน
ยี่ห้า
อ่ะขอสามใบ
เออ
ยี่ห้าแวน
ยี่สิบสอง อ่ะแล้วก็เอาเป็น
เกรดสามได้ขอเกรดสามได้
อืม
อืม
แล้ว
เออ
มันเกรดสามได้แล้ว
ก็ อืม
ยี่สิบเจ็ดแวน เชี่ย
อืม
หนึ่ง
ฟอนต์ออกเฉยแม่ง
สอง
สอง
ใบหนึ่ง
โอเคมามือแตกแล้ววะ
อืม
มาได้เวลาสวนแล้ว
มาเลย
<laughs> น็อตบอก
เวลาสวน
ได้เวลาสวน
หมดแล้วนะ
หมดแล้ว
สแตน
มือเหลือกี่ใบประกาศไป
แล้ว
แอน
เลย
เข้าโซ
ดอ
เข้าไปชาร์จหนึ่ง
เอ้ย
ไอไอเกณฑ์หนึ่งตัวล่างได้ปะ
อืม ต้องตีวะอ๋อเข้าโซได้ไหม
เอาคิดดีๆนะพลาดมาคุณรถทัวร์นะไม่เกี่ยวนะ
นี่
อ้าว
เราอิลูมินอดากอน
ชู
มาแล้วครับตัว
ตัวหนึ่ง
ตัวสุดอัปปี
สี่แดมว่ะแบบหนึ่งนะ
สี่แดม
โอ้ยจะต้องคิดเยอะอีกเหรอ
ขอหนึ่งขอหนึ่งมือมี
มือเท่าไหร่
ห้าใบ
อืม
จะต้องคิดเยอะอีกเหรอ
อืม อืม
เอ้ยหน้าตาคุณคุณอ่ะน้องเต่า
มาเลยน้องเขาหนึ่งโซนหนึ่ง
เข้าไอ้นี่ขึ้นอีก
บังคับตี
มายึดตุก
บังคับตี
ปล่อยเช็คไอ้เหี้ย
โอเคยี่สิบเจ็ด
อีกก็ไม่ออก
กดเทคเลยครับเขาหนึ่งสแตนมันบวกหมื่น
มันต้องไม่มันมันต้องมันมันต้องคิดหรือไม่คิดอะ
ยี่สิบสี่ตีเลย
ไม่
เอ้ย
ไม่ไม่ไม่
ฮิตมันต้อง
ผิด
ไม่
ไม่ฮิต
ผิดผิดโทษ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 
ต้องมีฮิต ไม่ต้องมีฮิต
เอาใหม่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 
อันนี้ตีไปแล้ว
ขอโทษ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  อืมยี่สิบเจ็ดก่อนเลย ไป
นี่อะไรนี่อะไร
อันนี้เจอเข้าวะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดอันนี้สิบเก้ายี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
อืม
ถ้าฮิตก็ขึ้นอีกใช่ไหม
อืม
ทีทีบังคับบังคับเลือกได้ว่าจะลุกตัวไหนก็ได้ แต่ต้องมีตัวนั้นที่ตี
ถ้าไม่ฮิตไม่เอา
ถ้ามีฮิต
ก็หนึ่งสองสามสี่ได้สี่เวฟ
เออ
คือ
ไหว ชิวๆ ไฟนอลคิว
ยี่สิบเจ็ด
ท่องไว้ลูก
จีจี
พีจีแวนนะ
อือฮึ
ฟเช็ค
เช็ค ฮิว
เฮ้ย
เฮียมาเราฮิวฝั่งนู้น
ฮิวได้ พลังให้ นี่
สามเจ็ด
เช็คคลิก ออนนี่
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดอัน
สี่เจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
นี้อะไรยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ สี่สิบเจ็ดวิ่งมาก่อนนะ
ถ้าไม่ hit stand ใช่ไหม
ใช่
โหเฮีย
มีสแตนบวกหมื่น
เออ
ก็ที่เลย
ห้าเจ็ดสองขีด้วย
แล้วก็ตีใหม่
สี่สิบเจ็ดอยู่ตอนเนี้ย
ลุกมาก็ยังไงยังไงก็ต้อง final heal สองใบอะถ้าอยากจะรอด
จะไปได้อยู่สองใบถึงจะรอด
สามสิบสอง สี่สิบเจ็ดเท่ากันอีก สี่สิบเจ็ด อ่ะ
อืม เอาหนึ่งสแตนมา
ลุก
บวกหมื่นเป็นห้าสิบเจ็ดอันนี้ไปก่อนปะ
ขอหมื่นห้าเบาๆ
ยี่สิบสี่
ไปเลยคีออแวน
เรียบร้อยครับ
ไม่คี
ก็สำหรับคลิปนี้ก็
แม่งได้ฟอนต์มาไปนั้นนะ
จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมซึ่งเป็นทางโนวาเคเปอร์สายสัตว์เทวะครับผมที่ชนะไป ก็ โหดนะสายสำหรับสายสัตว์เทวะ ส่วนก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่องเรานะผมอย่างร้านไม่ได้การ์ดช็อปครับผมที่ให้เป็นผู้สนับสนุนช่องเราครับผม ส่วนที่ใครอยากจะ pre-order วี ซี วี ซี พี ศูนย์หก
บี ที
แล้วก็ วี บี ที ศูนย์ห้า ด้วยนะครับผม
ตอนแค่เต็มบอร์ดแล้ว
ทักที่เพจ Monitor Card Shop ได้เลย แล้วก็ทางนี้แล้วตอนนี้ร้านเขาก็เปิด
แค่เต็มบอร์ดแล้ว
pre แล้วผมของพวก sleeve ไลของดีนะ
อ่า
เอาไปกล่าวภาคดีครับผม
อ่า ผมอ่าแอดมินบีเวฟครับมีรางปลอบใจให้อ่าแอดมินบีมที่แพ้ครับผมอ่ะ
อ๋อนี่
เอ้ยเกินไป
ปลอบใจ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 ใช่มันปลอบใจ
ตัวไหนอะอ๋อ
มีรางวัลปลอบใจด้วยครับผม
แฟนเก่าชนะคุณคุณมะเนี่ย
เออ
ก็จะเป็นของพวก สลิปสลิปดีเป็นของมิโนวาลูเคียแล้วก็ เอ่อเมลตอมครับผมสามเซตเลย อันนี้เป็นเซตนะผมใครอยากจะ แยกเอาก็ตามราคา ที่เพจนะครับผมแต่คลิปนี้ก็ ไปไปก่อนนะครับ Goodbye ทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย